ขอต้อนรับสู่รายการขอบสนาม Man of the Match และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามีแมตช์คลาสสิกเกิดขึ้นในฟุตบอลโลกอีกแล้วครับในเมื่อเบลเยียมนะฮะ โอ้โห พลิกนรกแซงญี่ปุ่นมา 3 ประตูต่อ 2 ในนาทีที่ 94 และเราก็ได้ค้นพบว่านักเตะที่โดดเด่นที่สุดเมื่อค่ำคืนนี้นี่ เป็นนักเตะที่อยู่ในลีกชั้นนำและอยู่ในทีมเชลซีอย่างเอเดนอาซาร์เพราะตลอด 90 นาทีในค่ำคืนที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้มีผลงานที่โคตรดีแบ่งออกได้ดังนี้ผ่านบอลสำเร็จทั้งหมด 47 ครั้ง มีความแม่นยำในการผ่านบอลถึง 80% เลี้ยงหลบ 5 ไม่เสียการครองบอลแม้แต่ครั้งเดียว โดยทำฟาวไปถึง 5 ครั้ง ทำทางให้เพื่อนเล่นบอลสะดวกโยทินอีก 5 รอบ 1 แอสซิสต์โอกาสยิงเพิ่มไปอีก 3 ชนเสาไปเพียงครั้งเดียว นี่คือฟอร์มที่เฟี้ยวที่สุดของผู้ชายคนนี้ในฟุตบอลโลกก็ต้องติดตามกันต่อไปแหละครับ ว่าเบลเยียมหักด่านญี่ปุ่นพลิกนรกขนาดนี้ รอบต่อไปจะลำบากแค่ไหน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเอเดนอาซาร์โดดเด่นเพียงใดลองคอมเมนต์มาให้พวกเรารับรู้กันนะครับ Man of the Match สนับสนุนโดยสแน็คแจ็คแค่แกะกระเบิกบ้าอร่อยแหลกราสถานโลกโยกมือเข้าซองลองเอาเข้าปากยากจะห้ามใจกินเมื่อไหร่มันเมื่อนั้นกินคู่กับดูบอลรับรองสนุกสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี และกลับมาพบกับขอบสนาม Man of the Match ได้ใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ